สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องบัณฑิตพืชผลนะครับ คลิปนี้ครับพาพี่น้องมาดู ฮิโน สมอเงินครับ อยู่ในตระกูลของซิงเอเทคครับ รุ่นก่อน หน้ายักษ์นะครับ หน้ายักษ์ก็ จะไปอยู่ในตระกูลของซีรีส์ห้าร้อยละตัวแรกนะครับ คลิปนี้อยู่ดูอยู่มุมไกลๆนะครับ เพราะว่า เราก็ จะพามาดูทางออกครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับกับพ่อใหญ่ออดการาด นี่ครับฮิโน่ ในยุคก่อนถังน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ฮิโน่ครับปัจจุบันก็เป็นถัง สี่เหลี่ยมแล้วเหมือนกับอีซูซูแล้ว เอา เอาออกตัวมา อย่างเร็วไวฟ้าวฝั่ง โอ้พุ่งเลยนะ ทางไม่ดีครับโอ้ โอ้เจ้าก็ไปแห้งโพด เอาร็อกกี้สีชมพูครับ หก เอช แอล ครับสองร้อยห้าแรงม้านะครับ รุ่นนี้ก็ต่อจาก หก เค เอช ครับ นะครับ หก เค เอช นี่มันก่อน ก่อน หก เอช แอล นะครับแต่ว่า หก เอช แอล นี่แรงม้าน้อยกว่าครับ หก อบตหำน่ะสองร้อยสิบครับ หก เอช เอช สิบสองวาล์วนะครับ ถ้ายี่สิบสี่วาล์วก็สองร้อยยี่สิบห้าแรงครับ ไม่มีเทอร์โบนะ เครื่องยนต์หกสูบเรียงครับ เอาพยเกียงการาดก็มาแล้วอันนี้ก็ร้อยเก้าสิบห้าครับเนี่ย นะครับ สิงห์ไฮเทคครับ ตัวนี้เป็นปีกนกครับเป็นสิงห์ไฮเทคใน generation แรกเลยนะครับ สมอทองนี่ไม่ค่อยเห็นครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าสมอทองนี่ในหกล้อนี่มัน มันมีไหมนะครับ แต่ว่าสิบล้อนี่สมอทองมันจะเป็น ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเลยของสิงห์ไฮเทค เออ เอาออกตัวมาแล้ว เออมาแล้วทำไมต้องหันลิ้นเหมือนคนเขมรเห็นหน้าพี่เกียงบอกภาษาเขมรได้ โอ้ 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 ไปแห้งโพดบริออนมันนั่นหรอก ชั้นล่างก็ยังเป็นลูกลังอยู่ เอาอบตหำมาแล้วครับนี่โอ้รถก็ลาย เอา ชอบหากิ่งไม้ชอบหาต้นไม้ครับนี่ ขันมันมีรถดำแม่ในเป็นพระฤาษีเนาะเจ้านี่เนาะ อ่ะ แล้วก็ยืนดูอยู่มุมไกลๆครับตักเร็วนะครับเนี่ย ห้าตักหกตักก็ ออกได้แล้ว อ่ะแถมหมดต้นต้นอันยังไงเพิ่นน่ะ นะครับขุดได้ต้นอะไรมันก็เอาต้นนั้นให้ครับ เอาอบตฮัมก็กลัวไม่ได้เข้ากล้องขอเข้ากล้องหน่อยนะอบตฮัมว่า เออ number one มาเนี่ยหมายเลขหนึ่ง อ่ะพระเกียงการาดออกมาครับนี่ จะเป็นแนวไหนครับนี่ว่ามันใส่ทีละสี่สูบห้าสูบหนึ่งบ่นี่ให้เกียงเนี่ยมันคือดังปัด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  เออเออเออไปได้ ทางที่ อันตรายที่สุด คือทางที่ ไม่อันตรายที่สุดจะบอกให้ นะครับ ผู้ใดไปทางไม่นี่เอ้ยเอาการแหละ ดูเขาตักอยู่ใกล้ครับอาจจะมีสั่นหน่อยนะครับสั่นบ้างนะ ลมพัดครับพี่น้องมันอย่างนี้การถ่ายคลิปนี่ลำบากอยู่นะ ลมพัดลมแรงเนี่ยก็เข้ากล้องครับมันรำคาญเนี่ยไม่ใช่อะไรเห็นใจคนดูนะบางทีก็ไม่ได้ถ่ายครับ ในวันที่ลมแรงนะครับบางทีก็ไม่ได้มานะ นะครับจะเคลียร์จังไดมันใส่ไม่มันก็ซ้ำเก่า จะจังไดก็ซ้ำเก่า มีแต่เอามาเคียงซื่อๆครับ เอาอบตหำกันไป อันนี้ว่างไม่นานครับว่างปกติแกก็จะหาเก็บกิ่งไม้เก็บอะไรไปนะครับ เอา มาดูครับ ไปทำแม่คือสิเอาอะไรเนี่ย วันนี้มีคนมาดักหนูด้วยนะครับนี่มีมาร์กด้วย เอาต่อหำขาแรงสองร้อยสิบครับ เบือ อีซูเดก้าครับมาใน generation ใหม่นะต่อจากร็อกกี้นะครับเนาะ เอาสิบสองวาล์วครับนี่ ทำเครื่องมาใหม่ครับบอกว่าหลายหมื่นอยู่นะครับ โอ้ บ่ซื้อเครื่องใหม่มาใส่รถคันนี้แพงปานนั้นน่ะ โอ้ทีเด็ดอบตหำ เพิ่นแล้ว <laughs> เฮ้ย พอใจหลายรถเพิ่นขึ้นได้ไหมโอ้ย ยิ้มอยู่ในรถพุ่นน่ะ